เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ
หนูดีchannel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ใครโทรมาคะหนูดี ใครโทรมาคะเนี่ย
พูด พูดได้ปะ
ครูเจนหรือเปล่า ใช่
อ่า
ดีรับดูสิใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
ฮัลโหลครูเจนคะ
ฮัลโหลคุณตีคะ
อ๋อครูเจนโทรมาเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อให้แม่คุยได้หน่อยได้ไหม
ไม่
หรือเปล่านะคะ
ได้
สวัสดีค่ะครูเจน อ๋อ โรงเรียนจะเปิดเทอมเหรอคะ เย้ วันที่เท่าไหร่นะคะ สิบหกเหรอคะ อ๋อ หนูดีคุยต่อเร็ว โรงเรียนเปิดเทอมวันที่สิบหกค่ะ สิบหกพฤษภานะคะ
ถูกเบือตะพานเดี๋ยวค่ะอยากไปแล้วค่ะแล้วค่ะ
อ๋อใช่ เดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมเสื้อผ้าใช่ไหมคะคุณครู
เออครูเขตจะไปถูกเอาชุดพยาไปด้วยค่ะ
อ๋อได้เลยไปกันเลย เดี๋ยวเราไปเตรียมเสื้อผ้ารองเท้านะคะ กระเป๋านะคะ ของเก่าของหนูดีเมื่อเทอมที่แล้วยังยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ โอ้ยอยากไปโรงเรียนเหรอ โอเคไปกัน
แม่
เลย let's go อันนี้ดีใจใช่ไหมอยากไปโรงเรียนใช่ไหม สบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัน เออวันนี้นะคะ เราทำอะไรกันคะเนี่ย โอ้โห รองเท้าหนูดีเยอะเลยค่ะ
ไอ้ไอ้นี่รองเท้า
รองเท้านักเรียนเหรอคะเนี่ย รองเท้าผ้าใบเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ มันเป็นรองเท้าของ เทอมที่แล้วใช่ไหมคะที่หนูดีใส่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหนูดียังใส่ได้หรือเปล่านะลูกเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
นี่ลูกโทเรมอน
มาโพนี่
มาพอนี่
ใช่ไหมคะ เรามาดูกันซิว่าเรายังใส่ได้หรือเปล่าล่ะลูกมาเก็บไปซักกันดีกว่านะลูกเนาะ ตึงตึง ใส่ได้พอดีเลยไหมคะ ใส่ได้ไหมคะ
มีไฟด้วย
ใส่ได้ดูดิเออถ้าติดแบบนี้จะมีไฟวิบวิบวิบ ในรองเท้านักเรียนก็จะเป็นรูปโพนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้มันลูกพอนี่
เนี่ย ใช่ มันก็มีไฟไหมลูก
มี
มีไฟเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าเรายังใส่ได้หรือเปล่านะ ใส่ได้ไหมนะ เออยังใส่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
ดูติดขันเอาออกมาได้
อ๋อไม่ต้องซื้อนะหนูดีนะ
ค่ะ
เยี่ยมเลยเอาลองเดินดูสิคะ เดินถนัดไหมอ่ะไป วิ่งวิ่ง อ๋อกระเป๋ามินนี่เมาส์ของหนูดีนะคะ ของเทอมที่แล้วคุณครูห้อยป้ายชื่อมาให้ด้วยนะ ลองสะพายดูดิยังใส่ได้ไหมคะ อ่ะสะพายหลังดูดิยังใช้ได้หรือเปล่า จะต้องเอาไปซักก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่ารองเท้าเราเป็นฝุ่นใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปซักรองเท้าซักกระเป๋าตากแดดไว้นะคะ
ค่ะ
เตรียมตัวไป
โรงเรียนไม่ไปเรียน
เพราะฉะนั้นรองเท้าเราสะอาดขึ้นเลยค่ะเนี่ย
บะไม่ล้างมือด้วย
ว้าว เอาถูๆดิถูๆแล้ว
คนพละ
อ่ะโชว์ดิ
อันนี้ชุดพละค่ะ
ชุดพละมีกางเกงไหมคะ
อันนี้ชุดพละ
ใช่ เป็นเสื้อลายทหารค่ะ
พละ
อันนี้คือชุดนักเรียนค่ะ
ชุดนักเรียน
พอดีไหม
ไม่
อ่ะใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้หรือเปล่า อันนี้อะไรคะ
อันนี้กางเกงคุณไม่ใส่
อ๋อ เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงสีแดงนะคะ
ไม่ใส่คุณ
ได้เลย
สวยแล้ว
เอาอยู่ไหนสวยแล้วบอกสวยไหม
สวย
อ่าสวยไหมคะ
สวย
ใส่ได้ไหมลูก
ได้
พอดีเลยเนาะ
ค่ะดีเลย
เออ ดมซิหอมไหมคะ
หอม
หอม อันนี้คือชุดอะไรคะ โชว์เพื่อนๆหน่อยชุดอะไร
ชุดอะไรกางเกง
มันเป็นชุดไทยใช่ไหมคะ
อันนี้ชุดกางเกง
ว้าว โอ้ย เตารีดดูดีมีไฟด้วยเหรอคะเนี่ย เป็นของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ใส่ถ่านสองก้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเรากดยังไงคะ
เป็นแบบนี้
อ๋อ เตารีดผ้าเตรียมไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เตารีดเป็นเตารีดเด็กเล่นปลอม
อันนี้ของแม่ไม่ใช่ของแม่ของแม่อยู่นู่น
ๆ ใช่ ของเด็กจะไม่มีความร้อนใช่ไหมคะ จะเป็นเรียนแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋อ มีไฟด้วยคะ
อัน นี้ไม่มีที่หมุนอันนี้ไม่มีที่หมุน
อ๋อ แล้วมาเล่นยังไงอะลูก อ๋อ กดแบบนั้น แล้วก็รีดได้เลยเหรอ อ๋อ รีดผ้าเตรียมตัวไปโรงเรียนช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะคะ อ๋อ
ไม่ลูกบอลอยู่ข้างในก็ก็ไม่รู้ลูกบอล
อืม มันเล่นเย็บผ้าคิตตี้ก็มีเหรอคะเนี่ย
ไม่ ข้างในไม่มีข้างในไม่มีแล้ว
อ๋อถ้าเสื้อผ้าเราขาดเราก็เย็บได้ใช่ไหมคะ
ของ ของไม่ของหนูดีของของหนูดี
อืม อ๋อ
รีบผ้า
ของเด็กไม่อันตรายนะเดี๋ยวนี้เนาะ เล่นได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ พังหมดแล้วแม่ พังหมดแล้วแม่
<laughs> เอาเก็บมาฝามันหลุดแล้วลูก อุปกรณ์ของหนูดีครบหมดแล้วนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ใช่ไหมคะ
กางเกงกองเท้าตัวเสื้อ
ใช่ ไว้เจอกันวันเปิดเรียน สิบหก พฤษภาคมนะคะ
เค
บ๊ายบายค่ะ
ไม้ค่ะ